เต้นหน้าห้านละมีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคน ผู้สาวหัวเพอขอเสียงหน่อยเร็วเออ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  ผู้สาวหัวเพอขอเสียงหน่อยแล้วบ่ได้แหลกเหลวทำเลวอย่างใดแค่เต้นหน้าหานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่าละนินทาลูกไผ่พอมีสนใจสักวันเถิดนายังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานหลายๆไม่ตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจากเป็กจังค่อยออกอาการสมหัวเพอนำกัน มาเด้อมา มวนด้านขวาว่าไงจ้า เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ สุดยอดอีหลีสวัสดีค่ะคุณแม่ เจ้าพี่น้องเจ้า ผู้สาวหัวเพอขอเสียงหน่อยเร็ว ปะ เฮ้ ผู้สาวหัวเพอขอเสียงหน่อยแล้วบ่ได้แหลกเหลวทำเลวอย่างใดแต่เต้นหน้าหานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่าละนินทาลูกไผ่พอมีสุขใจสักวันเถิดนะยังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานหลายๆไม่ตายแน่ๆมันไม่ทางแก้ก็คือสุขสันต์อายกก่อนจากเป็กจังค่อยออกอาการสมเพอนำกัน มาเด้อมามวนชมรมสาวหัวเพอนำกัน มาเด้อมา มวน เสียงปรบมือสวดๆค่ะ Thank you.
โอ้ มาสับมาอีกแล้วมือนี่
ขอบพระคุณหลายๆค่ะ
แช่งชิวกันวะ
โอ้ย เพลงนั้นเกือบแม่นหายใจบ่ทัน
เพลงไหนลูก
ตีหักตีแน่แท้
เอาห่าวตัวอาจารย์เต่ามาขอนแก่นน่ะ เพิ่นได้ปลดปล่อยกันเลยบุ
อ๋อ
ทินทินเพิ่นทินเพิ่น
ทินเพิ่นบ่
ทินเพิ่น
ขอบคุณค่ะ อันว่าจังไดเนาะจ้าแม่อย่าฟ้าวอย่าพาลาบ่หลายๆเมื่อยเพิ่นเศร้าอยู่นี่
เออ ให้หันหันหันใจยักบาทหนึ่งสักก่อนลงหันมาเดี๋ยวนี้ครับขี่ดังเครื่องมา
โดจากห้านนั่นมาห้านนี่ว่าแม่นกระโดว่าแม่นอะไรแม่
เฮ้ยยัง เฮ้ยยัง
ว่าแม่นกบแม่ ออกจากหู้นั่นหู้นี่
เออพยายามพี่น้องทั้งเสียงยืนน้องก็มานะครับงานของท่านดรสุทินคลังแสงเอองานบุญกฐินจักเพลงไปบ้างหนึ่งอ่ะ
แม่นค่ะ อีหล่า จ้า โอ้ยเกือบแปดเพลงหมดแล้วพ่อ
โอ้เกือบแปดเพลงแสดงว่าเจ็ดเพลงเครื่อง
เกือบแปดเพลงแต่ว่าแต่ว่าอีพ่อโจ แล้วตัดออก
เอ๊ยยัง
เดี๋ยวลองแค่สองสามเพลงเท่านั้นล่ะ
ย่านย่านว่าท่านงานทางนี้นะครับมายามพี่น้องทางขอนแก่นขอบคุณพี่น้องทางบ้าน
แมน เป็ด
เออ
โอ้ย
ลองพูดมันสินี่แล้วว่าสิจื้อได้ว่าจะได้ได้เนี่ย
จำได้แต่ว่าจะขอขึ้นเวทีแล้วก็ร้องเพลงพ่อ
วันนี้มีเป็ดสองตัวยืนอยู่ท่าน้ำมาลูก
โอ้ยวันนี้หนูบ่ได้เอามานำเด้อเป็ดดีที่มันบ่ออกว่าหั่นน่ะยังขังไว้อยู่ เอียงก็จ้า
ฝากไว้ด้วยนะครับวันวันที่วันที่เท่าไหร่นะ วันที่ยี่สิบแปด
ขอเพลงใหม่ ให้อย่าฟ้าวพ่อเดี๋ยวนะ
ฮะ เพลงหยังก่อน
ขอเพลงใหม่ครึ่งหนึ่ง
เพลงหยังละบัดนี้
เพลงหยังล่ะเพลงใหม่ครึ่งหนึ่ง อ๋อ
เครื่องเดียว
มันมีอยู่สติพ่อครึ่งหนึ่ง
สาวสาวซับน้อยนี่เพิ่นหูจักแล้วเห็นบ่
เออ
ตอนนี้ปล่อยอย่างแล้วปล่อยปล่อยหยังก่อน ปล่อยที่ที่หยังก่อน ที่เซอร์กูยันกูอ่านบ่ถึงเนาะ ยันกูอ่านบ่ถึงต้องให้อุ้งยิงมันผู้ว่าแล้วสิว่าถึงปล่อยหยังก่อน
ที่เชอ
เออ ตามเจ้า
ดีนะว่าที่เชอ ค่ะนี่ล่ะก็ฝากผลงานเพลงใหม่ในได้ค่ะผลงานเพลงสาวสำหน่อยค่อยห้าค่ะ
วันที่
ปล่อยวันที่ยี่สิบแปดนะคะ
เวลา
เก้านาฬิกาจุดนอ
โอ้ย เก้านาฬิกาจุดเนาะ โอ้ยตัวเดียวเนี่ยมันบ่ออกหรอก
อยู่น้ำหนูต้องฟังคำศัพท์หนูให้หูเรื่องเด้อพ่อ
เออ
หลาลองเด้
เอาลองรถ
อยากฟังบ่จ้า
ฟังบ่จ้ะ
ขอเสียงดังๆเนี่ยจ้า หลาลองเลยเด้สัน ลองเด้แม่
สิได้ฟังบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
ยังอ่อนความหักละลายไปสาวขึ้นใหม่ใจบ่ทันไม่ห้อยบ่มีคนอุ้มคนอ้อยใจปอดไอ้ซ้อยเสมออ้อยกลางกอใจปอดไอ้ซ้อยเสมออ้อยกลางกอย่านพ่อย่านแม่พันดาหัวใจอีลายังบอกยังแวงสองแก้มก็ยังเป็นแสงแสงหัวใจยังแดงสีฟ้าฟ้าชมพูหัวใจยังแดงสีฟ้าฟ้าชมพู
พ่อใหญ่พ่อใหญ่นี่มาจะใส่เอา มือวันมือก้อนเป็นหมูเด้ง <laughs> มามือนี่มันผู้นี้ป่ะนี่
เอา ลองได้ก้อนหนูอีกแม่
เนี่ย
พ่อมาหาหนูฟังเพลงนี้แม่นบ่
เออ
เอาเอาก็เอา I love you ไผบูสิว่าใส่ ถ้าเด้ออ แม่นผู้ใดละคู่คองไผสิจับสิจองสิมองสิมักอีนางน้อย ใจสมอยก็ยังว่าด้อยเนื้อคู่
หมูเด้ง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 
ป้าอาจารย์ป้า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 
ไปใส่
เอาไปบุษบาจ้ะ
โอ้แร่งตายแร่งตาย
ฝากอีกหนึ่งผลงานเพลงในเด้อค่ะเด้อ ลองได้ซอยกันลองเด้อแม่บุษบา โอ้โห โอ้ โอ้ เสียง
มัน
โอ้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  โอ้ บุญสบา มันมาแล้ว
คือว่าบ่เอามา มันยืนอยู่ท่าน้ำ
ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม พลีดอกสีแดงน่าชวนชม ลอมาแลงมาดม ทั่วทางป่า ขอโทษเด้อค่ะ
ต้นหันเฝ้ามาเฝ้ามา แรงตายสาวบุษบา
จากไหนมาออกเพลงนี่พ่อ เฮ้เฮ้